ขั้นตอนการทำน้ำมะม่วง ส่วนผสมน้ำมะม่วง น้ำ น้ำตาลทราย กรดซิตริก เติมส่วนผสมทุกอย่างลงในโถปั่น ปิดฝาแล้วปั้นจนละเอียด แล้วนำไปต้มที่อุณหภูมิ 70-72 องศา เป็นเวลา 3 นาที เสร็จแล้วนำไปบรรจุขณะร้อน อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 60 องศา ปิดฝาให้สนิทแล้วคว่ำขวดทิ้งไว้1 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อที่ฝา ทำให้เย็นทันที โดยแช่น้ำแข็งนาน 30 นาที จนอุณหภูมิไม่เกิน 10 องศา